สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ ในรายการอัปเดตประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2563 โดยที่วันนี้นะครับจะมีอัปเดตอยู่ 3 หัวข้อ ก็คือโปรโมชั่น อัปเดต and fix case นะครับ แล้วก็ Other นะครับ โดย รายละเอียดการอัปเดตที่ผมจะพาไปดู ผมจะพาไปดูทั้งหมด 4 หัวข้อหลักๆนะครับ ที่ผมฟังในคุยกันล่างพรและก็มาดูในเว็บไซต์ประกอบกันไปด้วยนะครับ สรุปแล้วออกมาได้ประมาณ 4 หัวข้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อแรกกันเลยครับ หัวข้อที่ 1 ครับ เป็นกิจกรรม Love Dad นะครับ กิจกรรมวันพ่อนั่นแหละ รับ costume ไปฟรีๆเลยนะ โดย costume เนี้ยครับ จะได้ EXP 3% และก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ตลอดระยะเวลากิจกรรมนะครับก็ดีดีมากเลยเนาะ โดยที่ระยะเวลากิจกรรมก็คือวันนี้แหละ 3 ธันวา หมดเขตวันที่ 24 ธันวานะครับ ก็มีระยะเวลาประมาณ 21 วันเลยนะ เกือบเดือนเหมือนกันนะครับผม โดยกิจกรรมมันจะให้เราไปทำ quest ตามนี้แหละ เดี๋ยวผม spoil ให้นิดนึงนะครับ ผมไปทำมาแล้ว คุณดู item ที่ต้องหาครับ 1 2 3 4 5 อันนี้ item ขั้นแรกที่ต้องหานะ ผมจะบอกให้เลยว่า 2 อันนี้หายากมากๆครับ ผมไปลองทำ quest มาให้แล้ว แต่ผมติดที่ 2 อันนี้ ผมยังหาไม่ได้ 3 อันนี้ผมได้หมดแล้วครับ เหลือแค่ 2 อันนี้ ผมท้อแล้ว ผมยอมครับ ผมบอกเลยว่าผมยอม ตอนแรกผมจะทำคลิปอันนี้ออกมาให้ ภายในเย็นนี้แหละ แต่ ไม่น่าทันแล้วครับ เพราะว่าเย็นนี้ผมมีติดไปเรียน ก็เลย ยอมครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูของท่านอื่นก่อนก็ได้ หรือรอผมก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน น่าจะวันถึง2วันนะ เพราะว่าไอ้2อันนี้หายากมาก ถ้าใครไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นผมบอกเลยไม่ทำก็ได้นะครับ ยากเกินไปครับในการหา2ชิ้นนี้ drop ยากมากๆนะครับ drop จากลาฟาเซียนะครับไอตัวที่เป็นพุ่มไม้เขียวๆอยู่ที่เมืองไลท์เฮาเซนนะครับ item ขั้นแรกที่หาคืออันนี้แล้วเราก็ทำ quest อะไรไปตามนี้เนาะอันนี้ผมบอกคร่าวๆก่อนนะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆส่ง quest NPC ตัวนั้นตัวนี้เสร็จนะครับผม item ครั้งที่ 2 ก่อนที่เราจะแลกกล่อง Love Daddy Box ออกมาต้องใช้ chainmail บอซอสนะครับ อ่านผิดขออภัย แล้วก็ใบชุบแล้วก็เงินอันนี้ไม่ยากแล้ว4อันนี้ไม่ยากมันจะไปยากไอ item ช่วงแรกนะครับที่เราต้องหาเนาะพอเราได้กล่องนี้ออกมานะครับ กดออกมาเสร็จก็จะได้หมวกใบนี้ โดย หมวกใบนี้จะได้การันตี 100% เขาบอกว่าทำได้ทุกตัวนะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าทำได้ตัวละ1ครั้งต่อ1 ID หรือเปล่าเขาบอกทุกตัวแล้วเขาก็พูดเร็วๆผ่านไปเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำได้ทุกตัวหรือเปล่า แต่เป็นผมผมก็ทำแค่ตัวเดียวครับลำบากลำบนเหลือเกินในการหาของ ตอนนี้ยังไม่มีคนขาย แต่ตอนเย็นเพื่อนๆไปดูอาจจะมีคนมาขายอยู่ในบริเวณนี้แล้วก็ได้นะ ถ้ามีคนขายเดี๋ยวคืนนี้ผมทำให้ดูนะครับ แล้วก็นอกจากจะได้หมวกใบนี้ เรายังจะได้ของต่างๆที่อยู่ในกล่องด้วยนะครับ ในกล่องใบนี้ก็จะเป็นไม้บอสนะ อย่างที่เขายกตัวอย่างมา ที่เหลือเขาไม่ได้พูด ผมก็เดาเองว่าก็คงจะเป็นพวกยาปงยาปั๊ม อะไรไปเนาะ โอเค จบกิจกรรม Love Dance นะครับ บอกไว้นิดนึงถ้าไม่ได้ต้องการขนาดนั้นไม่ต้องทำหรอกครับ ยากเกินไปในการหาของนะครับผม แต่ถ้าใครจะทำก็อดทนนะ แต่ผมก็จะทำก็อดทนเอาครับ ได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ เดี๋ยวทำคลิปออกมาให้ด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่อัปเดตที่ 2 ครับ อัปเดตที่ 2 นะครับ เป็นตีบวกให้ลั่นสนั่นยกเซิร์ฟครั้งที่ 2 นะครับ มาอีกแล้วกิจกรรมตีบวกนะครับ ก็คือวันที่ 3 ถึง 23 เนี้ยแหละก็ 20 วันนะครับ ก็ จะเพิ่มอัตราการตีบวก ซึ่ง การเพิ่มอัตราการตีบวก ผมว่า มันไม่มีจริง <laughs> เพราะอย่างผมอะครั้งที่แล้วอะไปตีมัฟมังกรในช่วงอัตราตีบวก 95% ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันตีติดง่ายกว่าตอนที่มันยังไม่มีกิจกรรมนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับผม ส่วนอัตราเป็นเท่าไหร่ดูตามนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ไปจบกิจกรรมตีบวก เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่ 3 กันครับ กิจกรรมที่ 3 นะครับ Cash Shop New Update ทำไมถึงเรียกว่า New Update เพราะว่าเขาเอาของออกจาก Cash Shop แล้วนะครับ100 กว่ารายการเขาพูดนะ อย่างที่หลักๆเลยที่เอาออกแน่ของทองเอาออกหมดแล้วครับ กาต้าทองธนูทองกระบองทอง ทุกอย่างที่เป็นของทองเอาออกหมดแล้วครับ แล้วก็เอา ของบัฟบางอย่างออกไปด้วยนะครับ ยังเหลือไว้แค่บางอย่างเฉยๆ แต่เขาบอกว่าถ้ามีการเรียกร้องเข้ามา เขาก็จะนำกลับมาขายอีก ซึ่งของทองเขาน่าจะมองว่า มันไม่ค่อยมีใครใช้แล้วอะ่ะ ก็เลยเอาออกไปเนาะ แต่ตอนนี้ใครมีกาต้าทองอยู่ ผมว่าน่าจะเป็นที่นิยมเหมือนกันนะ อ่ะ โดยที่เขาอัปเดตเข้ามาครับ ก็จะเป็นกล่องนี้ที่จะฟื้นฟู Max HP 4% ทุกๆ 3 วินะ เป็นเวลา 10 นาที ใช้ทับซ้อนกับของทุกอย่างที่เพื่อนมีได้นะครับ เช่น small HP หรือ medium HP อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะ แต่ small มันมีแต่ medium มีหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ใช้ทับกันได้เขาบอกอยู่ แล้วก็อันนี้เป็น WOE Teleport นะครับ ก็คือ ไม่ต้องใช้ Peach Warp แล้วอะคุณอยากไปบ้านไหนคุณกดเลย มันจะไปหน้าบ้านนั้นนะครับ ในการวอล เท่ากับ Peach Warp ตกงานแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ อยากไปที่หน้าวอลก็กดกล่องนี้ได้เลยครับ แล้วก็เนี่ยไอเทมที่นำออก เดี๋ยวมาอ่านดูก็ได้ครับ มันเยอะมันเยอะมากๆนะครับ อ่ะ อันนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตสุดท้ายกันครับ อัปเดตสุดท้ายครับ Flash Sale ครับ Limited HD Refi Stone Box ก็ขายกล่อง HD Barium HD Carnium HD Oridecon HD Elunium นะครับ ก็คือมาพร้อมกับกิจกรรมตีบวก สนั่นลั่นเซิร์ฟนั่นแหละ ใน 5 วันนี้นะสำหรับ Flash Sale นะครับ ก็ราคาตามนี้เลย ผมไม่แน่ใจว่า ซื้อแยกมันจะถูกกว่าไหมแต่เขาบอกว่าซื้อแยกมันจะแพงกว่าถ้าใครต้องการใช้เยอะก็ซื้ออย่างนี้คุ้มกว่าครับโดยที่แต่ละกล่องแถม Blacksmith Blessing ด้วยนะครับ1อันก็คือกันแตกที่เพื่อนๆรู้จักกันนั่นแหละ ระยะเวลากิจกรรมก็5วันตามที่บอกไปด้านบนเนาะ3-8 เท่านั้นเองใครซื้อเยอะก็ได้ Blacksmith Blessing เยอะนะครับแต่ก็เงินก็ไหลพอสมควรนะ600กว่าบาทนะ637 บาทเนาะกับ690ก็คิดดูดีๆนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ซึ่ง flash sale ตัวเนี้ยจะมาช่วงบ่าย3ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วเนี่ยอาจจะมาแล้วก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆดูเนาะก็เดี๋ยวเย็นนี้ใครกลับถึงบ้านก็ลองไปเปิดดูแล้วกันครับตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไป อ๋ออันนี้มันบรรจุ30อันเลย ก็คุ้มนะ30อันโดยปกติมันบรรจุกล่องหนึ่งแค่10อันเองเนาะโอเคก็ตามนี้นะครับสำหรับอัปเดตที่4อัปเดตสุดท้ายของเราก่อนจะจบกันไปนะครับกับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะบอกอะไรนิดนึงตอนนี้กิจกรรมลงทะเบียน Rebellion นะครับใกล้จะได้คูณเซิร์ฟแล้วคือ 50,000 ID ส่วนจะทันที่เป็นโปลิงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแล้วก็วันนี้ผมดูจบเลยจะมี patch 14.3 มานะครับในวันที่9เดือน12ก็คือประมาณอาทิตย์หน้านี้เองเนาะ9เดือน12พอดีเขาขึ้น end credit ให้ท้ายคลิปพอดีผมดูยันจบแหละวันนี้ก็เลยได้เห็นว่าเป็นวันที่9เดือน12 patch 14.3 จะมาแล้วนะครับพร้อมกับ Rebellion เพราะ Rebellion ลงให้ลงทะเบียนกิจกรรมวันสุดท้ายคือวันที่8แล้วก็วันที่9เขาจะเอา Rebellion เข้ามาให้เราได้เล่นเลยนะครับพร้อมกับ Rebalance Skill เนาะที่เรียบร้อยแล้วของ Rebellion อ่ะอันอื่นก็น่าจะไม่มีอะไรละครับเรื่องบอทก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็สุดท้ายของสุดท้ายครับเซิร์ฟคูณนะครับผมคูณยาวถึงวันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนี่แหละน่าจะประมาณวันนี้ถึงวันที่24นะครับคูณเนื่องจากว่าเขาได้รับรางวัล ที่เพื่อนๆเห็นตามหน้าเพจไปนี่แหละเขาก็เลยขอบคุณพวกเราแล้วก็เซิร์ฟคูณ 50% นะครับผมแต่ในนี้เขายังไม่ได้เอามาลงมาให้ อ่ะยังไม่มีเนาะก็ผมบอกไว้ให้ตรงนี้เลยว่าเซิร์ฟคูณประมาณ2อาทิตย์โดยถ้า เรา ลงทะเบียน Rebellion ครบกันแล้วเนี่ย หลังจาก2อาทิตย์นี้มันก็จะคูณต่อไปอีกนะหรือมันจะคูณทับกันเป็น 100% อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่คูณเพิ่มขึ้นแน่ๆครับไม่คูณเวลาเพิ่มขึ้นก็คูณเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ ขออภัยด้วยนะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยแต่คูณแน่นอนนะครับประมาณ2สัปดาห์นี้คูณ แน่ๆครับสำหรับเซิร์ฟเนาะทุกเซิร์ฟเลยวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วจบประมาณเท่านี้แหละครับถ้าตกหล่นยังไงหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็เม้นไว้นะครับเพราะว่าที่ผมสรุปให้ฟังเนี่ยน่าจะ ใกล้เคียงและครบถ้วนที่สุดแล้วนะครับเนาะก็เราเอาไว้เจอกันใหม่ในรายการอัปเดตในสัปดาห์หน้านะครับถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ส่วนวันนี้สวัสดีครับผม